พี่บ่าวเฮอต่อได้พี่ลอบบ้านปาเนียง
หวัดดีทุกท่านและผู้ชมกันดีๆต้อนรับเข้าสู่รายการ Obito TV วันนี้เราก็มาอยู่กับ map วันพีชใหม่คนไทยสร้างนะฮะ Super Glue Anime นะฮะเป็นเกมวันพีชที่แบบว่าน่าสนใจกันเลยทีเดียว แล้วก็มีคนฝากไว้ผมรีวิวก็คือแอดมินเกมนะครับ แล้วก็ผมก็ลองเล่นมาสักพักหนึ่งถือว่าเกมนี้ใช้ได้เลยนะคุณผู้ชม และที่สำคัญนะเวลาที่เราเอามาเกรียนใครเนี่ยนี่ สมมติว่าเราเกรียนคนนี้ใช่ไหม เราสามารถดักเกิดเขาได้นะครับนี่ฮะอ่าพอเขาเกิดมาเราก็ดักเกิดเขาได้เลย <laughs> โคตรเกรียนเกมแม่งโคตรเกรียนนะครับ เอ้านี่มันน้องกูเล่นไม่เก่งนี่นะ เออ เอ้า โอ้โหเย้เช่มึงเกิดมามันก็เปิดสึนามิใส่เลยเหรอ <laughs> เนี่ยสามารถดักเกิดกันได้ครับ โอ้โห เยส ไอ้ยี่เปิดสึนามิใส่นี่กูก็มีนี่สึนามิเนี่ยโอ้โห จะสู้ปะล่ะ <laughs> คือตายนี่ตายหมดนี่เลยนะฮะ เออ คือดักเกิดไม่ต้องเล่นแล้วอะใครที่อยู่ในเซิร์ฟธรรมดานะฮะ อ่า แต่ถ้าเกิดว่า อุ้ย แป๊บหนึ่งนะมีคนโทรมานะฮะ โอเคครับเรามาต่อกันดีกว่านะ ตอนนี้ก็อยู่เซิร์ฟ V นะเซิร์ฟธรรมดาแม่งเถื่อนนะฮะ ก็เลยแวะมาเล่นเซิร์ฟ V นะฮะอ่ะเรามาดูระบบการฟาร์มกันนะ เราไม่ต้องรับ quest ฟาร์มเลยเราสามารถเนี่ยเอาหมัดมาต่อยใส่มอนได้เลยแต่ช่วงแรกอาจจะฟาร์มยากหน่อย แนะนำให้คุณใส่โค้ดนี้ โค้ดนี้จะช่วยทำให้มือใหม่เนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นนะฮะ เราจะได้เลเวลประมาณหนึ่งร้อยกว่าๆนะครับแล้วก็อัพ stack หมัดหรือว่าผมแนะนำนะให้อัพ stack อ่าช่วงแรกๆเนี่ยน่าจะเป็นพวกหมัดพวกดาบอะไรอย่างงี้นะครับอ่าอัพหมัดก่อนเลยอัพหมัดสักประมาณยี่สิบแล้วก็ค่อยอัพดาบนะฮะอัพดาบนี่สำคัญเลยฮะไม่ต้องอัพเลือดก็ได้นะครับอ่าช่วงแรกๆก็อดทนก่อนนะฮะอ่าพอเรา มีตังค์สักประมาณแบบเท่าไหร่เนี่ยสามหมื่นบาทแล้วก็มาซื้อดาบเพราะว่าดาบเนี่ยมันสามารถ skill แบบนี้ได้นี่เดี๋ยวจะรีวิวดาบเลยละฮะอ่ารีวิวดาบให้ดูนะครับอ่า โอเคก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับแล้วก็นี่ฮะนี่คือวิชาดาบนี่ฮะ skill เป็นการยิงคลื่นนะครับนี่ฮะอ่าคล้ายๆกับชิคเก้นพีชไหม เพราะเพราะเขาบอกว่าพลังก็คล้ายๆกับชิคเก้นพีชเลยนะครับเจ้าของเกมนะครับนี่ฮะไม่รู้ว่าคนสร้างคนเดียวกันหรือเปล่านะครับนี่ฮะนี่คือ skill สอง นี่คือดาบนะฮะอ่านี่ฮะผมก็เลยแนะนำให้อัพดาบนะฮะแล้วก็อัพหมัดสักยี่สิบพอนะฮะแล้วก็เรามาดูอย่างต่อไปกันดีกว่าก็คือดาบคู่ นะดาบคู่นี่ก็เพิ่งทำมาใหม่ๆเลยนะฮะก็มันจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ นี่ฮะนี่ก็คือดาบคู่นะครับอ่าจะเป็นดาบถือสองเล่มอย่างนี้เลยนะคล้ายๆกับดาบยูตะเลยอ่ะนี่การฟันนะครับ ส่วน skill ไม่เคยเห็นเลยว่ะนะ อ๋อจะไปขึ้นยิงแบบนี้เลย นะ ไปขึ้นแนวตรงแล้วก็ท่าที่สองว่าไง ไปขึ้นแนวนอนคู่ครับแบบเป็นขึ้นแบบคู่เลยนะครับนี่ฮะ นี่แบบนี้นะโอเคเรามาดูอันต่อไปกันนะฮะอันต่อไปก็คือดาบฟักทองก็คืออีเวนต์ฮาโลวีนนะมันจะมีเกาะฮาโลวีนอยู่ เออก็คือมันจะมี เอ บี ซี ให้ซื้อที่นั่นเลยก็คือเล่มนี้เลยฮะ แต่เล่มนี้นะมันไม่ค่อยมี skill เลยว่ะเนี่ยมันไม่มี skill เลยคืออะไรไม่รู้อ่ะแต่มันมีท่าฟันนะ อ่าแต่ skill ไม่มีครับผมก็พยายามกดเทพตายก็บอมี อ่าแล้วมาดูเล่มนี้กันดีกว่าเล่มนี้บอกเลยว่าห้าสิบ Robux นะผมก็อยากเห็นพลังของมันแล้วว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะนี่โอ้โห ถือว่าคุ้มค่านะสวยดีแต่ว่าเส้นแดงๆนี่น่าจะอืมน่าจะเป็น hitbox นะฮะเออโอเคเวลาเดินก็จะมีออร่าสีแดงนะนี่เอ้ยมันไม่ใช่ดาบสีเขียวหรอวะโอเคก็เดี๋ยวดู skill กันดีกว่า เฮ้ย โยรุ skill สีแดงว่ะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยฮะสวยเลย นี่ ท่าแรกตวัดคลื่นนะครับเป็นการยิงคลื่นใส่ครับ Diamond Jolt นะครับนี่ท่านี้ฮะนี่ฮะแล้วก็ท่าที่สองเป็นการตวัดไปสามทางเลยนะเฮ้ยเข้าท่าเฮ้ยดูท่าเอ็กดิ <laughs> แม่กูปวดไหล่เนี่ยยืนท่านี้นะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูผลปีศาจกันดีกว่านะผลปีศาจของผมก็คือผลสั่นสั่นสะเทือน อ่าซึ่งมีแค่ skill C นะครับก็คือยิงสึนามินะครับแต่ความขี้โกงของมันก็คือนี่ฮะมันจะสามารถเรียกสึนามิแล้วก็มอนเนี่ยโดนแม่งหมดเลยฮะแล้วก็แรงด้วยครับ แรงอย่างเดียวไม่ทำไม่มีปัญหาแต่ว่า cooldown โคตรเร็วเนี่ย คือมึงก็เกิน <laughs> ไอชิบหายเนี่ยไปเล่นเซิร์ฟธรรมดาเนี่ยคือคือแบบว่า คือแบบว่าไม่ได้เกิดอะคือแบบโดนสึนามิแบบรัวๆอะดูดิโอ้โหไอชิบหาย คือมันมาขนาดนี้เลยฮะ โอเค นี่ก็คือผลกุระนะเดี๋ยวเราไปดูผลอื่นกันดีกว่าครับอ่าเดี๋ยวผมจะรีวิวเรือให้ดูนะครับนี่ก็คือเรือ S นะฮะนี่เรือ S นะครับอ่าไม่รู้ว่ามีเรือ game pass ไหมนะฮะแต่ว่าเรือ S เนี่ยแค่ซื้อมาเนี่ยก็คุ้มแล้วครับเพราะว่าความเร็วเนี่ยมันใช้ได้เลยนะฮะส่วนเกาะสุ่มผลมันก็จะเป็นเกาะต้นไม้ที่อยู่ข้างเกาะนี่เลยนี่ เกาะนี่เลยนะฮะอ่านี่ฮะความเร็วโคตรเร็วอ่ะ คือโคตรเร็วอ่ะคือหยุดแล้วมันหยุดเลยนะเป็นเรือที่ดีมากเลยนะครับ อ่าเฮ้ยลืมแบบแนะนำการเคลื่อนไหวนะครับเกมนี้ก็การเคลื่อนไหวก็เป็นแบบนี้ปึ๊บ smooth smart เลยครับนี่ฮะ แล้วก็กระโดดแบบ smooth smart นี่ การเคลื่อนไหวนะครับอ่าคือแบบไม่ติดขัดอะไรเลยทำให้เราไม่หัวร้อนในการเคลื่อนไหวแน่นอนนะฮะโอเคก็นี่คือเกาะสุ่มผล ซึ่ง random fruit จะอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น เบิร์ด โอเคเรามาสุ่มผลกันนะผลแรกก็คือผลโกมุ เออได้ผลโกมุไว้แล้วครับนี่ฮะกินเลยละกัน กินกินกินเข้าไปฮะล่ะผลโกมุท่าเลขว่าไงโอ้ยอยากกระหำยางยืด <laughs> โอเคท่าสองโอ้โหหมัดคู่ยางยืดนะฮะท่าสาม คนยักษ์ยางยืดเหรอเนี่ยทำไมมันดูดูไม่ค่อยเก่งแล้ววะเฮ้ยนะเรามาดูผลอื่นกันดีกว่าผลปีศาจเนี่ยมันจะคล้ายๆกับอา skill นะมันจะคล้ายๆกับ Chicken Peach นะไม่รู้ว่าคนสร้างเขา ทำแบบยังไงล่ะ ไม่รู้ว่าเหมือนกันว่า เจ้าของเกมชิคเก้นพีชหรือเปล่านะครับเออก็นี่คือล่องหนนะครับอ่าล่องหนอีกแล้วว่ะ นี่ก็จะสุ่มได้แต่ล่องหนเนาะสามผลติดเลยฮะโอเคผลบาเรียนะอ่าบาเรียนะครับแต่โมเดลมันคล้ายๆกับกาวพีชแกนพีชไปหน่อยเนาะเออแล้วนี่บาเรียคืออะไรวะเนี่ย <laughs> นี่คือผลบาเรียนะเออแล้วก็ท่าเรียกว่าไงท่าเอาไม่มีท่าเหรอ เอาไม่มีท่าไม้ตายเหรอโอเคไม่มีอะไรเลยครับเอาแต่ว่าเวลาที่เราถือหมัดมาเนี่ยมันจะเป็นหมัดแบบนี้ว่ะ แต่ไม่มี skill นะผลบาเรียนะครับเออโอเค ดูผลต่อไปโกมุอีกแล้ว เนี่ยมันจะมี skill หมัดนะครับเนี่ย คล้ายกับชิคเก้นพีชเลยนะครับ ไม่รู้คนสร้างเดียวกันหรือเปล่านะครับเออหรือว่าเป็นเพื่อนกัน ผลบอมฟูดนะครับนี่บอมฟูดนี่โอ้โหคล้ายกับแกนพีชเลย นะ โอ้โหคล้ายกับแกนพีชเลยเดี๋ยวดู skill กัน นี่อันนี้เป็นหมัดนะครับแล้วก็ skill ของมันนะครับเป็นการปาระเบิดเห็นไหมระเบิดเป็นเม็ดแบบนั้นอ่ะนี่ แต่มันต้องกระทบกับมอนละมั้งมันถึงจะระเบิดให้นะซึ่งแถวนี้ไม่มีมอนเลยนะโอเคต่อไปฮะจะได้ผลอะไร อ่าส่วนผลปีศาจก็คงจะมีประมาณนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับอ่าทำไมสุ่มไม่ได้อีกแล้ววะ คือตอนนี้ผมสุ่มไม่ได้แล้วอะนะ แต่ตังอ้าวโอเคสุ่มได้แล้วนะครับสงสัยเซิร์ฟมันจะ ping จะมีผลอะไรอีกไหมเนี่ยผลสั่นสะเทือนนี่น่าจะสุ่มยากอ้าวผลน้ำแข็งนะผลน้ำแข็ง นี่ได้ผลน้ำแข็งมานะครับแต่ว่าอากาศมันมืดแล้วว่ะเดี๋ยวผมจะรีเซิร์ฟนะครับแล้วก็กลับมาอีกทีตอนเช้านะคุณผู้ชม อะไรก็ตอนนี้ผมก็กินผลไอซ์เรียบร้อยแล้วเรามารีวิวกันดีกว่าว่าผลไอซ์เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะอ่านี่ฮะนี่คือท่าที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งเป็นการปาหอกนะคุณผู้ชมเห็นหอกไหมนะนี่ฮะเป็นการปาหอกนะครับท่าที่สองว่าไงอุ้ยเป็นการยิงนกนะครับ นี่ นกโคตรน่ารักเลย <laughs> โอ้นี่ฮะมากับหอกอ่าส่วนท่าสามอะไรไอเอโอ้นี่ฮะไอเอสอ่าโอเค นี่ก็คือผลน้ำแข็งนะครับอ่ามีผลอื่นอีกไหม อ่าผลอะไรก็เหมือนใน ชิคเก้นพีชเลยชิคเก้นพีชก็จะมีผลเดอะแฟตด้วยไม่รู้ว่าจะมีให้สุ่มหรือเปล่านะอ่าได้ผลโกมูกับระเบิดผลโกมูอีกแล้ว ผลบาเลียนะฮะผลบาเลียผลล่องหน ล่องหนแล้วก็อะไรอีก แล้วก็แล้วก็ล่องหนอีกแล้วล่องหนอีกแล้วเหรอ มารัวๆเลยครับล่องหนเนี่ยครับเออเอามาอีกแล้วครับล่องหนเอามาอีกแล้วครับล่องหนโอ้ยคือผลกุลานี่น่าจะสุ่มยากสุดนะครับนี่ผมก็เพิ่งเสียไปแล้วผมจะเอาหามาฟาร์มได้ไหมเนี่ย คือสึนามิเนี่ยโคตรโกงอะครับผลกุลาเนี่ยเอ้ยผลไข่ผลไข่ เฮ้ย <laughs> ผลกาละนะฮะเออผลกาละ ผลไข่มันเหมือนผลทรายนะมันบอกว่าไข่ว่ะเอาว่าไงท่าแรก หืมเป็นการยิงไข่ก้อนหิน เนี่ยเป็นการสร้างก้อนหินนะโอ้โหดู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 เหมือนจอมเวทเลย นี่ท่าสองเฮ้ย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 หนามปักหัว อันนี้น่าจะเล็งได้เนี่ยเล็งได้เปล่า ลิงไม่ได้ด้วย <laughs> โอ้โหหนำปักหัวกูเลยถ้าสามเอาเอาเอากำแพงเนี่ยกำแพงมาประกบกันนะฮะเออนะนี่ท่าสามนะกำแพงประกบกันแบบนี้เลยนะฮะโอเคเฮ้ยครูดำงานจังว่าท่าสามเนี่ยโอ้นี่ฮะอ่ากระถาดินนะครับ โอเคต่อไปจะมีผลอะไรที่มันแปลกๆไหมอย่างเช่นผลไฟนะครับแต่มันน่าจะสุ่มยากจนตังผมจะหมดตูดแล้วเนี่ยเฮ้ย จะหมดตูดอยู่แล้วฮะคือยังไม่ได้ผลอะไรดีๆเลยอ่ะดูดิ แม่เล่นแล้วอาจจะเกลือไปหน่อยนะฮะโอ้ผลไอ้นี่ก็โอเคค่อยยังชั่วยังได้ผลดีอยู่ โอเค เฮ้ยผลแมกมามีไหมเนี่ยไม่น่ามีนะครับถ้ามีคงได้ไปนานแล้วแต่ผมจะหมดตูดแล้วอ่ะ โอเคฟาร์มมาทั้งคืนเลยครับ แม่คืนนึงก็ได้ประมาณ สิบล้านสิบสามล้านนะครับใช้ผลสั่นสะเทือนฟาร์มเกาะอาลองนะครับอืมก็ถือว่าได้ตังค์เยอะอยู่นะครับ เออเมื่อวานผมก็ไปฟาร์ม candy ได้ไงก็เลยได้มาหนึ่งล้านสิบล้านนะครับนี่ทำไมฟาร์ม candy ได้เยอะกว่านี้อีกยี่สิบล้านไป แหมโอ้เฮ้ย ไม่ได้ผลสั้นเลยอะ นี่ก็คือผลที่ผมได้นะคุณผู้ชม <laughs> มีแต่ผลเดิมมานะมีแต่ผลไอ้นี่แหละที่ดีสุดแล้วมั้งเนี่ยแล้วก็ผลไข่นี่ก็หายากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ผมไม่เชื่อหรอกว่ามันมีแค่นี้มันต้องมีผลไฟด้วย ซึ่งตอนนี้ตังก็เหลือสองล้านแล้ว นะเรามาดูกันดีกว่าว่าจะได้ผลสั้นหรือเปล่า ว่าไม่ได้แน่เลยเฮ้ย โอ้โห ถ้าได้มานี่คือฟาร์มดีนะคุณผู้ชม แต่คงจะไม่ได้แน่เลย อ่ะโอเคไม่ได้ก็ไม่ได้เดี๋ยวจะลองใช้ผลน้ำแข็งแล้วกันนะวันนี้ โอ้ยไม่ได้แล้วครับนี่ฮะผลโกมุผลบอมผลบาเลียผลล่องหนเนี่ยมาเป็นส่วนใหญ่เลย ดูซิว่าจะได้ไหมผมอาจจะมองข้ามไป ไม่ได้วะกูละนี่เทเมอร์ปะวะครับไอ้ไม่ใช่ไม่ไม่ได้วะครับคุณผู้ชมโอ้โหวันนี้นี่อย่างเกลือแล้วครับเอาเป็นว่าจะกินผลไอซ์แล้วกัน เออผลน้ำแข็งก็ผลน้ำแข็งว่า เอาละครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมก็ใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ลองมาเล่นได้ภาพสวยสบายตาการเคลื่อนไหวดีนะครับแล้วก็ผลปีศาจก็ถือว่าเกลืออยู่ <laughs> มันน่าสนุกตรงที่มันเกลือแล้วมันก็แบบว่าอาจทำให้เราแบบตามล่าผลกุละกันนะฮะเออนะถ้าได้มานี่คือแบบผลกุละแม่งเก่งสุดแล้วนะครับส่วนเกาะต่างๆนี่ก็สวยอ่าบอสต่างๆก็อาจจะ drop อะไรด้วยนะครับอย่างเช่นบอสอาลองอาจจะ drop หนังสือ ลูกน้องก็ drop อะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ไปทำดาบคู่นะครับอ่านี่ฮะดาบโยรุนี่ท่าแรกเอาเอ๊ะนี่มันไอเอ็ดนี่ท่าแรก ส่วนท่าสอง อ่าส่วนนี้ไอเอ็ดอ่าโอเคก็มีประมาณนี้เลยนะแล้วก็มีเกาะอีเวนต์ด้วยตรงนั้นเลยนะครับ เอาไว้ทำดาบอาฟักทองนะคุณผู้ชมก็ลองไปทำได้นะฮะช่วงแรกฟาร์มยาก ช่วงหลังฟาร์มง่ายแต่ว่าเอาโค้ดไปใส่นะตัวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปให้เอาคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนจะเจอกันในคลิปหน้าครับคุณผู้ชมฟับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า